เปิดไม่ได้
สังเกตด้วยคอนเซ็ปต์เขาเนาะเขาบอกว่าถ้าเรามองจากด้านข้างมามันจะเหมือนรถ2ประตู เนี่ย
ใช่ใช่เหมือน
เห็นไหม
ติ่งเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ aerodynamic ให้ลมมันผ่านช่องแล้วแบบมันจะแรงขึ้นหรือเปล่า
นะ เนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็น LED หมดเลยนะไอ้
มันไฟ LED
นอกจากไฟแบบเป็น tube แล้วใช่ไหมข้างในนี่ไฟถอยก็ LED ไฟเลี้ยวก็ LED นะ
ความรู้สึกนะเอาตามตรงเลยไหมทุกคนการนั่งอ่ะขาเนี่ยพื้นที่ว่างมีไหมมีหัวพื้นที่ว่าง2กำปั้นมีผมสูง170นะแต่มันรู้สึกอึดอัด
สามารถเข้าไปดูแฟนเพจ Facebook ของเราได้ที่รถมือสองฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ร้านของเรามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ทุกวันเข้ามาเลือกชมกันก่อนได้นะคะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับไอซ์อีกแล้วแล้วก็มากับ
สวัสดีครับไมค์ครับผม
วันนี้เราก็กลับมาในช่องของกูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับนี่พี่ไม้วันนี้มีอะไรอีกแล้วเนี่ยวันนี้สีโดดเด่นมากเลยนะ
กูว่าแล้วมึงต้องขับ วันนี้ เป็นรถ crossover ที่โดดเด่นที่สุดในร้านเราเพราะว่าร้านเราขาวกับดำเทา
ใช่แต่นี้
คันนี้เด่นสุด <laughs> สีน้ำเงิน
ฟ้าหรือน้ำเงิน
มันฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินมันอยู่กึ่งกลางระหว่างฟ้ากับน้ำเงิน
มันอยู่กึ่งกลาง โอเคเรื่องเฉดสีเราไม่เก่ง
วันนี้ CHR Hybrid น้องไอ้
ไฮบริดด้วย
เป็นไฮบริดแต่เป็นรุ่นรองท็อปนะต่างกับตัวท็อปแค่เบาะไฟฟ้า
โอ้โหเหมาะกับยุคนี้เลยนะน้ำมันแม่งโคตรแพงเลย
โอ้โห น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะยังลบก็ไม่จบสักที
แล้วตัวไฮบริดด้วย
คันนี้เป็นตัวCHR 1.8 Mid
มิด
Hybrid
ไฮบริด
รุ่นรองท็อปปี 2018ปี 18 ด้วยรถใหม่
ปี18 ด้วย ปียังใหม่อยู่
ดันดอกพิเศษได้
ดันดอกเบี้ยพิเศษได้ใช่
คันนี้มันน่าสนใจยังไง รูปทรงหน้าตาอยู่ที่ความชอบส่วนตัวละ
อยู่ที่ความชอบส่วนตัวเลยใช่
<laughs> เนาะมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะอินดี้ค่อนข้างจะแบบ ก็กูจะขายแบบเนี้ย ก็กูเป็นอย่างเงี้ยชอบไหมล่ะชอบก็มา
ชอบก็มา
ทำนองนี้รถรุ่นเนี้ยนะโอเคมันมีอะไรบ้างน้องไอ้ความโดดเด่นของเขาไฟหน้าเลยไหม
ความโดดเด่นไฟหน้าเลยเดี๋ยวดิ
โอ้โหไฟหน้ามันเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะแล้วก็มี
โอ้โห
daytime running light ด้วย นี่หู daylight ยาวมากนะ
ยาวเนี่ยยันนี่เลยเนี่ย
ยาวเนี่ยลากมาอย่างนี้เลยนี่
ลากไปนู่นเลย
แล้วก็มีข้างบนด้วย ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยน้องไอ้
มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าใช่นี่
นี่ติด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 กันสนุกเลย แน่ สีก็โดดเด่นหน้าตาก็โดดเด่นมาดูล้อ
โลก
ตัวนี้เป็นล้อขอบ17นิ้วนะครับเป็นแบบ two-tone 215 60 17นะก็เป็นล้อแบบหน้าปัดเงาเนาะตัวนี้ก็โดดเด่นอีก
โดดเด่นอีก
แต่ยางไม่ค่อยเงานะเหยียบน้ำมาเมื่อกี้นี้
ใช่ เขอะเลย
<laughs> หูกระจกสีดำหลังคาดำนี่
อ๋อหลังคาดำ อ๋อน้ำเงินตัดดำ
ความ น้ำเงินตัดดำรุ่นนี้ความพิเศษของเขาจะอยู่ตรงนี้ มันจะตัดโทนหลังคาดำเคยเห็นไอ้สีเขียวๆไหม
อ๋อ
<laughs> มันจะมีรุ่นสีเขียวอยู่เขียวเหมือนผ้าสแลนเนี่ย <laughs> ไอ้นั่นก็ตัดดำไอ้นั่นก็สวยสวยไหมสวยมั้ง
<laughs> แล้วก็ตัดดำ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
สวยมั้งโอเคไฟเลี้ยวไปกระจกมีมาแล้วด้วยเดี๋ยวตรงนี้ก่อนด้วยความที่เขาเป็นรถ crossover เอกลักษณ์ของ crossover คือนี่จะต้องมีพลาสติกแบบเป็นกาบขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เขาช่วยอะไรรู้ไหม
ช่วยอะไร
เวลารถ crossover เป็นรถที่ขับในเมืองแล้วก็ลุยได้นิดหน่อยนะ
ลุยได้
เขาป้องกันแบบสมมุติเรา ขับเข้าป่าเข้าอะไรเงี้ย หินเอยอะไรเอย
อ๋อจะมีเศษแบบ
จะมาโดนตัวถังไม่ได้
ต้นหญ้าต้นหญ้ามันจะไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมมั่นจะโดนตัวถังไม่ได
ใช จะมาโดนตัวถังไม่ได้ก็โดนพลาสติกไปเลยสิจ้านี่หรือในเมืองตรงนี้ช่วยอะไรรู้ไหม
้ ก็โดนพลาสติกไปก่อนเลย
รีบจอดริมฟุตบาทปั๊บเปิดประตูออกมาตึ้ง
อ๋อ
โดนพลาสติก ไม่โดนเหล็ก
อ๋อไม่โดนเหล็กฟุตบาทที่มันสูงสูง
ใช่ ตรงนี้ช่วยได้ช่วยได้
ก็กันให้
มือเปิดประตูตัวนี้ keyless
กิเลสนะ
แล้วมันเป็นแบบสัมผัสด้วยนะไอ้ รุ่นอื่นเขาจะเป็นปุ่มใช่ไหมเวลาลงรถมาว่ากดปุ่มไอ้นี่เป็นแบบสัมผัสอย่างนี้
เป็นปุ่ม
อันนี้กุญแจอยู่ในรถ
อ่า
<laughs> แบบสัมผัสมีเสียงร้องด้วย
มีเสียงด้วย เขาห้ามล็อกนะเขาบอกมาอยู่กุญแจแกลืมกุญแจฉันนะ
ใช่เตือนเตือน มือเปิดประตูทีนี้เอาละ
<laughs> ไล่มาเอาไม่มี
ข้างหลัง ไม่มี เขาบอกว่าคอนเซปต์เขาเป็นแบบสปอร์ต
โล่งเลย สปอร์ต
เป็น crossover แล้วต้องมีความสปอร์ตด้วย
อ่า
นั่นจะมาเป็น crossover แก่ๆไม่ได้
ไม่ได้เท่านั้น
ที่เปิดฉันต้องซ่อน
นี่ต้องซ่อนไว้ข้างบนนี้
นี่ เห็นไหมนี่ที่เปิดจะเป็นก้านอย่างนี้เนี่ย
โอ้โห
แต่ขวัญข้าวเปิดไม่ถึงนะเนี่ย
อ่า อันสูงเกิน
ขวัญข้าวเปิดไม่ถึง
เด็กเปิดไม่ได้
สังเกตด้วยคอนเซปต์เขาเนาะเขาบอกว่าถ้าเรามองจากด้านข้างมามันจะเหมือนรถสองประตู เนี่ย
อ่าใช่ใช่เหมือน
เห็นไหม
มีประตูเนี่ยแค่ประตูหน้าด้านหน้าฝั่งคนขับอย่างเดียว
เนี่ยแล้วข้างหลังมันเป็นกระจก หลังแบบเป็นรถคูเป้ นี่คอนเซปต์เขาเลยรุ่นนี้นะ ก็กระจกนี่มันน้อยกว่าสวิฟต์อีก <laughs>
กระจกหลังมันน้อยอะ
มาดูความน่าสนใจต่อ ตรงนี้ติ่งอะไร
ติ่งเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ aerodynamic ให้ลมมันผ่านช่องแล้วแบบมันจะแรงขึ้นหรือเปล่า
นะ นี่ สังเกตว่ารถรุ่นใหม่ๆจะชอบมี
<laughs> อ่าอ่า
มันจะเป็นเส้นๆขีดๆมันจะมีตรงหูกระจกอันนึงนะเห็นไหมก็มีอยู่แล้วก็มาช่วงไฟท้าย
ใช่ หูกระจกจะมีแล้วก็มาช่วงนี้
มันจะช่วยเรื่องแบบอากาศพลศาสตร์
อากาศพลศาสตร์
เวลาอากาศหมุนเวียนมาปั๊บเข้าสะโพกฟึ
ปุ๊บ ปุ๊บ
บออกมาเนี่ย
รถมันก็จะพุ่งขึ้น
แรงขึ้น 10%
<laughs>
สปอยเลอร์มีไหมหุ้ยสปอยเลอร์สวย
สวยอันนี้สวย
สปอยเลอร์แบบทรงสปอร์ตเลยอะดูดิ
อืม
เนี่ยมีฟัก shark fin มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนี่
Shark fin ที่ปัดน้ำฝนหลัง
ความใส่ใจนั้นเพราะว่าจริงๆ ทรงแบบนี้มันควรจะต้องมีอยู่แล้วเนาะบางรุ่นไม่ใส่มาอันนั้นก็ไปหาใส่กันเอา
อ่าใช่ เอองงเหมือนกันทำไมไม่ให้มา
<laughs> มีสปอยเลอร์สองชั้นเหรอไอ้
เอาสองชั้นเลยเหรอ
นี่ด้วยนี่ด้วย ไอ้นี่มันก็เป็น detail แบบเหมือน Fortuner เอ้ย <laughs> เหมือนสปอยเลอร์
เหมือนสปอยเลอร์มันปึ๊บนิดนึง
เห็นไหม ช่วยแบบไอ้นี่ไงเวลาลมมาปั๊บตรงนี้เจาะแล้วใช่ไหมเจาะ
ลมมันโต้มาปั๊บ อ่า
ตรงนี้เป็นรูนะเนี่ยทะลุได้นะ
ลมลงมาปั๊บ
ลมฟ้าบกดตรงนี้ปุ๊บทำให้ท้ายกดลงทำให้รถเกาะถนนมากยิ่งขึ้น
ก็ตุ้ง อ๋อ
นี่
ก็เป็นตามหลักพลศาสตร์ของเขา
ตามหลักของเขา ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Toyota เขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์ม TNGA
TNGA คืออะไรพี่ไม้
มันเป็นเทคโนโลยีของ Toyota ที่เขาแบบเหมือนสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาว่า TNGA เนี่ยมันจะ body เครื่องเกียร์โครงสร้างทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขา
อ่า
เหมือนถ้าเป็น
อ๋อ
Mazda ก็จะเป็น Skyactiv
อ๋อเป็นเทคโนโลยีใหม่
เทคโนโลยี Skyactiv อันนี้ก็เป็นทั้งหมด
ทั้งหมด
อันนี้ก็คือ
อ่า
TNGA ทั้งหมดเขาก็เลยจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วอุปกรณ์ต่างๆมันแทบจะไม่แชร์กันรุ่นไหนเลยอ่ะมีแค่แพลตฟอร์มข้างล่างที่มันจะใช้ร่วมกันหมดไปจนถึง
TNG อ่า อ๋อ
Cross ตัวใหม่เลย น่าสนใจไอเอกลักษณ์ของความเป็นไฮบริดคือตรงไหน
น่าสนใจ ความเป็นไฮบริดคือสีฟ้า
น อกจากโลโก้แล้วมีตรงไหนอีก
คือสีฟ้า
<laughs> เด้
เขาจะเป็นสีฟ้านะ
เห็นไหม
เขาต้องบ่งบอกว่าเขาเนี่ยคือไฮบริด
ฉันรักโลก
ฉันรักโลก
ฉันรักโลกนะ
ฉันต้องเป็นสีฟ้า แล้วตัวรถสีฟ้าอีก
นี่
โอ้โหเหมาะ
ตัวรถสีฟ้าอีกขับไปไหนก็รู้เลยเนี่ยรักโลก
เนี่ยไฮบริด
<laughs> ไฟท้ายคุณ
คุ้นๆนะ
เขาเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจหรือเปล่าเพราะมันเปิดตัวมาทีหลัง
อ๋อก็อาจจะใช่นะเพราะมันทรงนี้เลย
<laughs> ตรงนี้เลย
รูปตัว C เลย
แล้วกลางคืนมาเหมือนกันเลยนะ กลางคืนมาทรงเดียวกันเลย
ก็อาจจะบ่งบอกว่าเป็น CSR ไง
CSR มันนำ C เหมือนกันนำหน้าด้วย C เหมือนกัน
C เหมือนกัน
เรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจนั่นแหละ
แรงบันดาลใจ
แต่จุดเด่นเขาอยู่ตรงที่ข้างในเนี่ยมันเป็น LED หมดเลยนะไอ้
มันไฟ LED
นอกจากไฟแบบเป็นทูบแล้วใช่ไหมข้างในนี่ไฟถอยก็ LED ไฟเลี้ยวก็ LED นะโดดเด่นโดดเด่นเลยสวยนะครับ
ถือว่าภายนอกนี้ให้มาไม่กักเลยนะตอนนี้
ไม่กักไม่กักตัวนี้คือจัดว่าไม่กักเลยเซนเซอร์
รุ่นนี้ไม่กักเลย เซ็นเซอร์แบบฝังด้วย
กี่ที่เอ่ย1 2 3 4
4
4เซนเซอร์4มีกล้องไหม
เซ็นเซอร์ฝังนะ
มีกล้องไหมมีกล้องด้วย
กล้องถอยมีอยู่นี่ นี่กล้องถอย
แล้วอันนี้ขอเดานะอันนี้ยังไม่ได้
มีให้
test นะแต่ขอเดาอีนี้ต้องเป็นไฟตัดหมอกหลังแน่เลย ไม่น่าจะใช่ทับทิมอ่ะ
หรอ
หรือทับทิม ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองเปิดดูเฮ้ยไฟ
หลอดไฟเหรอ ไฟตัดหมอกหลัง
ตัดหมอกหลังใช่เนี่ยจับไปไม่เจอขั้วเลย
อ๋อ เป็น
นะ
global version หรือเปล่า
น่าจะใช่เนี่ยมีไฟตัดหมอกหลังด้วยเพื่อหิมะตกเมืองไทย
ก็ตัดหมอกหลังไว้สักหน่อย
<laughs> ตัดไว้สักหน่อย
<laughs>
โอเคก็เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า
ภายนอก
ว่ามันเป็นยังไงเอ๊ะดูหลังก่อนไหม
เปิดท้ายหน่อย
เปิดท้ายหน่อยโชว์หน่อย
ความกว้างของเขาอุ้ย
เฮ้ยได้นะ
ไม่น่าเกลียดนะ
ได้อยู่
ถือว่ากว้างเลย แล้วก็มีพรม 3D ให้ด้วย
มีพรมมีไฟ
มีไฟ
LED ด้วยนี่เห็นไหมเขาก็ค่อนข้างใส่ใจอยู่นะมีตะขอเกาะถุงแกงมาให้แต่ไอแผ่นปิดหลังนี่น่าจะไม่ได้กลับมา
LED สีขาวนะ
ด้านล่าง
แล้วก็อุปกรณ์
ตัวนี้เป็นยางอะไหล่ไหมน่าจะเป็นยางอะไหล่นะไซส์นะ
ยางอะไหล่หรือว่าที่เติมลมฉุกเฉิน นั่นไง
เรียบร้อย
เป็นที่เติมลมฉุกเฉินนะทุกคน
ที่เติมลมฉุกเฉินข้อดีก็คือเบา
เบา
เบาข้อเสียคือถ้ายางแตกก็จบ แต่ถ้าเกิดยางมันรั่วก็โอเคไงมันก็ปะได้
ยังเติมได้
ไปดูข้างในกันดีกว่า
ป่ะ อ่ะ ก่อนอื่นจะไปไหนนะ ทุกคนดูด้านข้างของฝั่งนั่งข้างหลังนะ จะมีแบบมีช่องวางแก้วน้ำให้นะถือว่าใส่ใจนะ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนแบบ diamond มาเดี๋ยวผมลองนั่งฝั่งคนขับดู เห็นไหมทุกคนก็จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลย
เป็นยังไงบ้าง
มีให้ทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็จะมีแบบที่วางแก้วน้ำแล้วก็ความรู้สึกนะ เอาตามตรงเลยไหมทุกคน การนั่งอ่ะ ขาเนี่ยพื้นที่ว่างมีไหมมี หัวพื้นที่ว่าง2กำปั้นมี ผมสูง 170 นะ แต่มันรู้สึกอึดอัด เพราะว่าอะไรรู้ไหม กระจกบานแม่งต้อยหนึ่ง
มันเหมือนนั่งแล้วมันลงถ้ำอ่ะ
<laughs> เออมันลงไปเลย มันลงหลุมไปเลยอ่ะ
มันลงถ้ำอ่ะ ลงหลุมอ่ะ
มันโดนตรงเนี้ยบังวิสัยทัศน์เนี่ยช่วงเนี้ยคือเขาบังหมดเลย เนี่ยช่วงตรงเนี้ยเนี่ยบังหมดเลย
มันมองไม่เห็นอะไรมันเลยรู้สึกอึดอัดเนาะรุ่นนี้
กระจกมันเว้ามาอย่างนี้ มันก็เลยรู้สึกอึดอัดนิดนึง แต่นั่งอ่ะสบายไหมนั่งสบาย แต่แค่ความรู้สึกเราอ่ะ
นั่งได้ นั่งระยะสั้นๆนั่งได้
ใช่ ความรู้สึกเรามันรู้สึกอึดอัดแค่นั้นเอง แล้วฝั่งพี่ไม้เป็นไงบ้าง
ข้างหน้านะครับในส่วนของหน้าแน่นอน TNGA เนาะที่พี่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขาเป็น เทคโนโลยีใหม่ๆของเขา
อืม
เนาะเห็นไหมข้างในมันแทบจะไม่มีอะไรที่คุ้นหูคุ้นตาเดิมเลย
อ่า
มันเปลี่ยนใหม่หมดเลย ปกติโตโยต้าเนี่ยขึ้นมาปั๊บมันจะรู้เลยว่าเนี่ยโตโยต้า
อืม
ปุ่มอะไรมันจะชอบใช้ร่วมกัน อันนี้ใหม่หมดครับนี่ใหม่หมดพวงมาลัยคอนโซลใส่ใจเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
นี่ นุ่มเลยนะฮะเป็น
อ่า
soft touch นี่นุ่มนุ่มนุ่มแบบนุ่มจริง
อืม
ไม่ใช่นุ่มแบบฟันหัวแตกนะ นี่นุ่มแล้วก็detail เขาเห็นไหมเป็น piano black ไล่มาปั๊บแต่อีตรงเนี้ยไม่ชอบ
อ่า
มันยื่นออกมาเกิน
ใช่
เนาะเนี่ยถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันทำแบบแบนเข้าไปหน่อยนึงมันน่าจะนั่งสบายขึ้น
ใช่
เพราะว่าพี่นั่งแล้วติดเข่าติดนิดนึง <laughs> ใช่
เออมันยื่นมาทำไมไม่รู้แต่เกะอยู่ด้านล่าง
เออแต่
เอองงเหมือนกัน
อันนี้ก็แบบแอบบุนุ่มนิดๆนะ
อ่า
โอเค ยกตรงนี้ขึ้นมาเพื่อความสปอร์ต
อืม
นี่บ่งบอกว่าฉันเนี่ยสปอร์ตนะคอนโซลต้องสูง
อืมสวย
นี่มีตรงนี้ อันนี้แข็งไปหน่อย
อ่านี่แข็งไปหน่อย
อันนี้แข็งไปหน่อยแต่ตรงนี้เป็น piano black ต้องดูแลดีๆเนาะเพราะว่า
อืม เป็นรอยง่าย
เป็นรอย <laughs> เป็นรอยง่ายมากต้องไปติดฟิล์มนะครับ โอเค เกียร์เป็นเกียร์ CVT เนาะรถไฮบริดก็ PRND B เห็นไหมไฮบริดจะมี
อืม
B คือช่วยเบรก มีเบรกมือไฟฟ้า มี EV mode มี Hold
อืม
เบรกโฮนะครับ แล้วก็มี traction control ตรงไหนที่วางแก้วน้ำ USB 2 เฮ้ย
USB มีไฟให้ด้วย
ล้ำกว่า Fortuner ว่ะ
อ่า
ล้ำกว่า Fortuner
เขาให้แยกซ้ายขวา
เขาให้แอร์แบบ Dual Zone แยกฝั่งซ้ายขวาเลย เพราะว่า Fortuner แยกแค่โซนเดียวนะ
อืม
ไอ้นี่2โซนเลยเนี่ยเห็นไหม
อ
ปรับอย่างที่บอกไปืเนาะนี่
ม
แยกกันไป หน้าจอตัวนี้มี SOS เห็นไหมตัวนี้มี G Connect เอ้ย T Connect
อ่าทีคอนเน็กคืออะไร
นี่ T Connect ก็คือแบบของ
พี่ไมค์
Toyota เขาอะ
อ
ที่มันแบบจะเตือนเข้าศูนย์นู่นนี่นั่นมีแบบโหลดแอปมาเล่นได้เลยนะมี
ืม อ่า
iPod นี่รองรับหมดทุกอย่าง
อืม
นะหน้าจอแผ่นซีดีอะไรอยู่ข้างหลังพวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้นะครับถุงลมนิรภัยรอบคันนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับ คันนี้ไมล์108,000 ไอ้
108,000 กิโลเท่านั้น
108,000 โลไมล์น้อยมากเลยนะ
น้อยน้อย
แล้วก็ไอ้ที่ไฟโชว์อยู่เนี่ยเห็นไหมดู ไฟโชว์ตัวนี้แสดงว่ามีล้อใดล้อหนึ่งของเรายางอ่อน
ยางอ่อน
นี่เขาเตือนยาง
อ่าเขาก็เตือนให้นะ
อ่อนด้วยเห็นไหม
อืม ถือว่าดี
ความใส่ใจนี่
กระจกตัดแสงนี่
การนั่งเอ้ยกระจกตัดแสงตัวนี้ออปชั่น ไว้ค่า Fortuner
อ่า
เป็นระบบป้องกัน Fortuner
อ่า
เวลา Fortuner มาปั๊บเนี่ยถ้าปิดอยู่อย่างเงี้ยพอ Fortuner มาปั๊บกดเลยปั๊บ
อ่าก็แบรนด์เดียวกันไงต้องเข้าใจกันไงต้องมีวิธีป้องกันตัว
ไม่คือแบรนด์อื่นเขาอาจจะไม่ได้ให้มาแต่แบรนด์ตัวเองต้องแบบเฮ้ยกันกันหน่อย
อ่า กันกันหน่อยแล้วก็
กันกันหน่อยแบบ
เหมือนมีตรงเนี้ยคืออะไร
มีกล้อง แท้
เขาติดมาให้แบบนี้เลยเหรอ
กล้อง ใช่กล้องของโตโยต้าด้วยของแท้
อ๋อออกป้ายแดงคือมีกล้องหน้ารถให้เลย
น่าเซลล์น่าจะแถม
อ๋อแถมมาใช่ไหม
<laughs> แถมมาให้แต่อีกหนึ่งจุดนะที่อยากพูดถึงมากเลยความใส่ใจนอกจากเบาะที่แบบดีไซน์เนาะสวยนะ
อืม อืมสวย
สปอร์ตเลยหลังคา
หลังคาดำนะ
ไม่ค่อยเห็นไม่นี่ดูลวดลาย
อ๋อเออเออมันมีจะมีแบบ
ลายใบไม้
ลายใบไม้
ฉันรักโลก
อืม
ให้รู้หน่อยว่าฉันเนี่ยรักโลกนะไฟไม่มีจบ
อืม อืม
ได้โอเคได้ถุงลมรอบคัน book service ครบนะ ครับแล้วก็
Book service ครบ
ภายในยังสดสะอาดใสเลยเหมือนใหม่เลย
เหมือนใหม่เลย
นะครับไปเดี๋ยว
และนี่สตาร์ทรถอยู่นะ
ลืมบอก
เครื่องเงียบกิ๊บ
ตอนนี้คือสตาร์ทอยู่นะ รถไฮบริดเรื่องนึงไอ้เบิ้ลเครื่องไม่ได้ จำได้ไหม
ใช่
เร่งเครื่องไม่ได้
เนี่ยเหยียบไม่ไปนะอ้าว
ติดแล้ว
ไปแล้ว ย้ำมันบ่อยไง
เอ๊ะเร่งได้ว่ะ
เร่งได้
เอา เดี๋ยว
แต่ตอนนั้นเราเร่งไม่ได้เนี่ยดับแล้วดับแล้ว
Honda ตอนนั้นอะ Accord เบิ้ลไม่ได้เร่งไม่ได้เฮ้ยโตโยต้าได้
ไอคอร์ดเร่งไม่ได้ โตโยต้าได้
เดี๋ยวนะผมจะลองเหยียบคันเร่งลงไปนะ มาละติดเครื่องละ
เครื่องยนต์ติด ยังเก็บแบตได้ดีอยู่สมบูรณ์นะเรื่องของไฮบริดสบายใจได้และรถปีใหม่
<laughs> เนี่ย รถปีใหม่ปี 2018
warranty แบตยังต้องอยู่อีกตั้งเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ยมันรับประกัน10 ปีหรือเปล่า
10 ปีอ่ะ
ใช่
ก็คือสบายใจได้ประหยัดมาก
ประหยัด รถติดนี่คือสบายเลยนะ
ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูหน้ารถกันไปคุย
ไป ห้องเครื่องกันดีกว่า
มาในส่วนของห้องเครื่อง
ดูดิฟังเสียง
อันนี้คือรถสตาร์ทอยู่นะ เสียงที่เราได้ยินคือเสียงพัดลมหน้าเครื่อง
พัดล
มันเป็นเสียงพัดลมแอร์
มแอร์อย่างเดียว
เปิดเฉยๆเรามาดูโครงสร้างกันดีกว่าครับมา คันนี้นะครับเป็น CHR ปี 2018 body หัวน็อตไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์นี่ไล่ไปเลยนะเฮ้ยมันแปะแบบอย่างนี้เลย
นี่เยอะจัง
<laughs> เดี๋ยวมันแปะอย่างนี้เลยว่ะไอ้ ไล่ปั๊บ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 เลยอ่ะ
แปะหลายจุดเลย
โอ้เยอะเลย
โอ้โห
สติกเกอร์นี่หลายจุดเลยนะครับนะ
เครื่องยนต์ติด
ติดแล้ว ติดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดสตาร์ทเปิดแอร์ทิ้งไว้ไง โครงสร้างคันนี้นะครับได้เดิมสนิทเลยน็อตไม่มีขยับนะครับคานหน้าเดิมกริบนะครับรับประกันได้เลยแล้วคันนี้ได้รับมาตรฐานยังไงไอ้
มาตรฐานจากบริษัทกูอินสเปชั่นครับ จะเป็นบริษัทตรวจรถยนต์ใช้แล้วอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะ
อ่า
เราจ้างเขามาตรวจรถให้เราเลย
อ่า
ก็คือเราจะมีใบ certificate มอบให้เลย
อ่าก็คือได้รถไปสบายใจเลยเพราะว่าช่างได้รับการอบรมจากบริษัทของญี่ปุ่น
ก็ สบายใจเลย ญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อยเขามาตรวจรถให้
อ่า
ต้องเที่ยงตรง ซื่อตรงต้องตรวจเป็นยังไงก็คือต้องอย่างนั้นอ่ะ
มา
ได้กี่ดาวก็คือเขียนมาเลย
ทีนี้
ออกใบมาให้เลย
มีเรื่องอยากถาม
อ่ะ
ไอ้ว่ารถรุ่นเนี้ยเหมาะกับคนแบบไหนคนเหมาะกับใคร
เหมาะกับใครเหรอ
อ่า
ดีไซน์มันอะดูวัยรุ่นนะ
วัยรุ่น
ดูวัยรุ่น
คือออกแบบมาเหมือนไม่ได้เจาะกลุ่มตลาดของคนที่แบบวัยทำงานเท่าไหร่
ใช่ใช่
เนาะควรจะเป็นแบบสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ารถรุ่นนี้จะเหมาะกับแบบผู้หญิงแบบเหมือนเป็นดีไซเนอร์แบบทำแบรนด์เสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ย
คิดเหมือนกันเหมือนเอาง่ายๆแม่ค้าออนไลน์เลย
แบบต้องมีคนที่มีดีไซน์
จบเลย
แบบนี้เลยเพราะเบาะหลังมันพับได้ด้วย
ใช่เลยอ่ะ พอหลังพับได้
ขนของได้
ขนของไปส่งได้
แล้วไปไหนมาไหนก็ส่วนใหญ่ก็นั่งคนสองคนไม่ได้ซีเรียสเบาะหลัง
อืม ใช่
แล้วต้องการรถที่มีดีไซน์แบบเป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์
แบบขับปั๊บรู้เลยเอ้ยอีนี่มาแล้ว
แม่ค้ามาแล้วคนนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมาก
<laughs> เพราะว่าประหยัดด้วย
ประหยัด
ประหยัดแล้วก็
เขาบอกกิโลลิตรนะ
มัน อุ้ยตัวนี้ต้องมี20บวกนะ
20 บวก
ประหยัดกว่าพีอูดอีก
เออ
พีอูดเขาบอกเขาเคลมว่าประหยัดมากๆแล้วเราขับเราก็ยังว่ามันประหยัดมากแล้วนะ
ใช่
ไอ้นี่ประหยัดกว่าพีอูด
เครื่อง1,800โคตรประหยัดอ่ะ
ใช่ 1,800แล้วก็ไฮบริดน่าใช้มาก
พออยู่ในยุคนี้ก็อยากรู้สึกอยากได้เองเลยนะ
<laughs> มันประหยัดดีเนาะโอเค ราคาน้องไอ้คันนี้
ราคาคันนี้
699,000 บาท
อ่ะ
เอาเท่านี้พอ
699 ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 รายได้ 20,000 กว่าบาท
12,000 ได้ดอกเบี้ยพิเศษ ออกคนเดียวได้เลย
ออกคนเดียวได้เลย แม่ค้าออนไลน์รายได้เป็นแสนอยู่แล้ว เอาไปเลย
โอ้ statement เฮ้ยเหมาะจริงมันโดดเด่นเนาะ
โดดเด่นสีได้
มันโดดเด่น สายสวย
ดีไซน์สวย เครื่องยนต์ไฮบริดโอเคเลย
ความปลอดภัยแน่น
ความปลอดภัยแน่น ใช่
น่าใช้เดือนละ 12,000 699ผ่อนเดือนละ
12,000 เท่านั้น
12,000 บาทใครสนใจติดต่อได้ที่
เบอร์ไอซ์ครับ 097-229-3857 นะครับหรือเบอร์พี่ไม้
หรือติดต่อที่ไม้นะครับ 0979917113 นะครับ
หรืออยากเข้าไปดูรถเพิ่มเติม
หรือ
กดไปที่ Facebook เราครับ รถมือ 2 ฟรีดาวอัมโฮมคาร์ก็ถ้าชอบคลิปคันนี้
ฟรีดาวอัมโฮมคาร์
อยากได้คันนี้ โทรหานะด่วนๆนะ อย่าลืมฝากกด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วย เราจะได้มีกำลังใจมันเอารถอย่างเงี้ย
<laughs>
มารีวิวให้ดู
ได้ชมกันเนาะแบ่งกันใช้
ได้ชม แบ่งๆกันใช้
ล่าสุดเครื่องดับแล้ว เห็นไหม
เพราะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดอย่างเดียว
ก็จะแบบนี้แหละนอนๆจอดสมมติจอดรอเพื่อนจอดรออะไรปั๊บไม่ต้องน้ำมันแทบไม่ได้ใช้เลยสตาร์ทประมาณ2นาทีมั้งชาร์จแบตแล้วก็ดับไปเลย
ดีอ่ะ โอ้โห
นี่ตอนนี้ไฟฟ้าละ 100% คุ้มนะใครสนใจรีบเลยนะครับ
ถือว่าคุ้มมาก ประหยัด รีบเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากดูคลิปรีวิวรถเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง YouTube กูว่าแล้วมึงต้องขับได้เลยนะคะ มีรถหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถ แอดไลน์ร้านได้เลยค่ะที่ @อัมโฮมคาร์นะคะ หรือถ้าใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าอัมโฮมคาร์นะคะ มันจะขึ้นเส้นทางพามาถึงร้านเราเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย